ตื่นได้แล้ว สวัสดีฮะ วันนี้มาอยู่กับเกมบน Google นะครับ เกมนี้เนี่ยเอ่อสร้างขึ้นมาในช่วงวันฮาโลวีนนะครับผม ซึ่งมันเป็นเกมอะไรนั้น เดี๋ยว skip tutorial เลยฮะ เอาตามตรงก็คือลองเล่นไปสักพักแล้วนะครับผม ซึ่งมันก็คือเกมกีฬานั่นแหละฮะ ภารกิจของเกมคือเราต้องเก็บดวงวิญญาณรอบๆ และเอามาใส่บ่อ แค่นั้นเลยฮะ แต่เอาจริงถึงระบบมันจะมีแค่นี้แต่เป็นเกมที่โคตรเพลินเลย ซึ่งมันจะแบ่งเป็นสองฝ่ายนะครับ ก็คือฝ่ายเขียวกับฝ่ายม่วงนะฮะ แต่ว่าความสนุกมาอยู่ตรงนี้ครับ คือทุกคนไม่ใช่สิ ผีทุกตัวที่เล่นเนี่ย มันจะเป็นเอ่อคนที่ออนไลน์ทั้งนั้นเลยนะครับผม แล้วเราสามารถแย่งผีจากพวกมันได้ นี่โอเค เออเออไม่ได้ละนี่ฮะ เราต้องเก็บพวกดวงวิญญาณรอบๆนะครับผมเพื่อเอามาใส่ในบ่อนะครับ บ่อตามสีที่เราเป็นอะนะ เออแล้วก็ไอ้ดวงวิญญาณที่หนีเนี่ย คือถ้าเราเก็บปุ๊บเนี่ยเราจะ เราจะได้ดวงวิญญาณเพิ่มขึ้นนะครับผมแต่มันจะค่อนข้างเร็วเออโอเค และไอ้วิ่งวิ่งเมื่อกี้นี้เนี่ยคือผมเก็บฟักทองนะครับผมซึ่งมันจะช่วยในการแบบเพิ่มความเร็วให้เรานะแต่ตอนนี้คือชี้หายแล้ว อะไรอะอ๋อสัญลักษณ์แบบนี้ก็คือเขาหลุดนะครับ ไม่หลุดก็ออกเกมอะแค่นั้นแหละอุ้ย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 อ่าทำสกอร์ให้ได้ครับ อืมโอเค โอเค โอ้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 เมาส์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 ค้างเมาส์ค้าง เกมนี้มันไม่ต้องใช้คีย์บอร์ดนะครับ ใช้แค่เมาส์ก็พอละอุ้ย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 หกห้าสี่สามสองหนึ่งเรียบร้อย time up หมดเวลาครับผม Green win ฮะ ชนะครับผม ก็สกอร์ก็จะมีบอกตอนท้ายนะครับ เกมก็จะประมาณนี้นะฮะ ซึ่งเกม Google นี่ถือว่าทำค่อนข้างดีเลยนะ คือแบบสนุกมากนะครับ แต่น่าเสียดายครับที่เกมแบบว่ามันจะมาแค่ช่วงวันสำคัญสำคัญเท่านั้น อุ้ยด่านใหม่เหรอ เอาง่ายๆคือมันเป็นเกมที่แบบว่ามาแค่เฉพาะแบบฤดูกาลอะประมาณนั้นนะฮะแต่แต่ถึงจะมาแค่ฤดูกาลมันก็แบบทำดีเหมือนกันนะ ระบบไม่ได้ยากอะไรแถมเกมสนุกด้วย ภาพก็สวยอีก น่ารัก ที่พูดมานี่เขาไม่ได้จ่ายนะ ความชอบส่วนตัวล้วนๆ อุ้ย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 อ่า เจ้าผีไม่ดี เจ้าผียอดแย่ แกบังอาจขโมยลูกไฟฉัน เหมือนด่านใหม่นี่มันจะเป็นเขาวงกตด้วยฮะ ซับซ้อนไปอีก แต่เราสามารถแย่งวิญญาณจากผีได้ฮะ <laughs> ซึ่งนี่เป็นอะไรที่ค่อนข้างดีพอสมควร อีเอามาให้หมด ฉันไม่ดี แกก็ไม่ดี เราก็ไม่ดีทั้งคู่ <laughs> อี อี ไม่ให้ ไม่ให้ ฮึบฮึบวิญญาณ วิญญาณ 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 เอ้ยเอ้ยบ่อเขียว อ่า ได้ละ โอเค ระวังฮะ ระวัง แต่ประเด็นคือยิ่งหางยาวเท่าไหร่เราจะยิ่งเสียเปรียบเท่านั้นนะ เพราะว่า ยิ่งตัวยาวเหมือนแบบฝั่งตรงข้ามมันยิ่งขโมยลูกไฟได้ง่ายขึ้นอะไรแบบนั้น แต่ แต่ไม่เป็นไรฮะ เราขโมยกลับได้ อี โอเค ช่วงสุดท้ายแล้วฮะ ยี่สิบวิสุดท้าย เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวมีคนซ่อนเหรอ มีผีตัวหนึ่งซ่อนฮะ โอเค เหมือนว่าหลังๆนี้จะไม่ค่อยมีใครเล่นกันแล้วนะ อ่า เรียบร้อยหมดเวลาครับ Purple Win ฮะ โอ้โห นี่ออกกันไปกี่คนวะเนี่ย โอเค มาต่อครับผม ตาสุดท้ายละ โอเค ด่านใหม่ด้วย ไม่รู้ว่าเกมมีกี่ด่านนะ แต่ผมค่อนข้างชอบดีไซน์แต่ละด่าน อ่ะ ออกไปแล้วหนึ่ง เหลือ โอ้โห แพ้แน่เลยตานี้ อ่าฮะ ไม่นะ เกมนี้มันขึ้นอยู่ คือมันไม่ได้เน้นความสามารถขนาดนั้นอะเหมือนมันเน้นความเป็นทีมเวิร์กในการเก็บลูกไฟอะแต่แบบพอขาดคนแล้วมันก็แบบนะนะ โอ้ย โอ้ย อ้าว อ่ะ อันนี้สุดท้ายจริงๆละ ไป โอเคฮะ ไอ้ฟักทองเมื่อกี้นี้มันจะช่วยเพิ่ม speed ให้กับเรานะครับ ซึ่งผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันช่วยอะไรได้มากกว่านี้ไหม แต่เกมแค่หนึ่งนาทีเองอ่ะ ถือว่าแบบ เอ้ย ไม่ใช่ ไม่ใช่หนึ่งนาทีดิ ประมาณสองนาทีนะครับ ถือว่าไม่ได้ยาวไม่ แล้วก็ไม่ได้แย่ด้วยนะครับ เป็นเกมที่เล่นเอาสนุกได้อยู่ อย่าไปเครียดกับมันมากฮะ อ่า แย่งแย่งแย่งโอเค อ่า อุ้ย อ่า เฮ้ย ไม่นะ เอ้ย ได้ได้ เอามา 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 เอามาให้หมด เอามา อายะ เรียบร้อย ชูโอเค เหลือห้าสิบวิสุดท้าย ปั๊บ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  โอ้ยโอ้ยโอ้ยคือแย่งคือแย่งกันมันมาก อ่า อ้าว ฮะ ผมล่องหนได้เหรอ เกิดอะไรขึ้น เกมมันมีปัญหาหรือยังไง คือยังเห็นลูกไฟอยู่นะแต่คือตัวผมมันล่องหนได้เหรอ หมดเวลาฮะ เออก็แปลกใจเหมือนกัน ก็มี อ๋อมีการปลดล็อก skin ด้วย เฮ้ย มันเป็นเกมที่เล่นได้ยาวๆเหมือนกันนะเออนึกถึงเกมพวกเกมสมัยโอ้โหสมัยอาก้าสมัยแบบสมัยจำไอเกมหนอนได้ไหมที่แบบว่ามันเก็บจุดอะเออนั่นแหละนะครับ เออคิดถึงวันเก่าๆเหมือนกันนะ โอเคก็ยังไงซะคลิปนี้ก็น่าจะเป็นคลิปดองนะครับผมเพราะว่าผมอัดในช่วงวันฮาโลวีนและคิดว่ากว่าคลิปนี้จะลงเนี่ยก็น่าจะผ่านวันฮาโลวีนไปแล้วนะครับผม ยังไงก็ขอบคุณที่รับชมนะครับผมขอบคุณมากไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็ไปแล้วครับฝันดีผีเต็มเตียงครับผม